สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2567 เมื่อวานวันดีค่ะแม่ๆ ลูกชายก็ได้ถอยรถป้ายแดง คันใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ให้คุณแม่ สุดยอดเลย ยอดกตัญญู รู้บุญคุณ เป็นของขวัญปีใหม่ให้แม่เพ็ญ ยี่ห้อฮอนด้า สวยงามค่ะ เมื่อวานแม่เพ็ญก็ได้อัปเดตโพสต์ อัปเดตข้อความ โพสต์ขอบคุณและภูมิใจกับลูกชาย โพสต์ว่า ภูมิใจลูกชาย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ทำเพื่อแม่ ขอให้ลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง งานการราบรื่น มีแม่ๆ รัก เอ็นดูเยอะๆ นะครับ ขอบคุณของขวัญปีใหม่ให้แม่นะครับ ขอบคุณแม่ๆ FC ที่คอยซัพพอร์ตลูกชาย แฮชแท็กขอบคุณรายการไมค์หมดหนี้ แฮชแท็กขอบคุณค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ป้ากบก็ได้โพสต์ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะว่า ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการซัพพอร์ตลูกชายมากๆ ค่ะ ถ้าไม่มีแม่ๆ ช่วยสนับสนุนลูกชายจะไม่มีวันนี้เลยค่ะ ขอบคุณจากใจ อยู่ช่วยซัพพอร์ตลูกต่อไปนะคะ ขอบคุณในความรักและเมตตาลูกนะคะ แฮชแท็กมาลัย แฮชแท็กขอลา แฮชแท็กลีโออธิปยุ้งข้าวเรคคอร์ด ยินดีด้วยนะคะ ขอให้แม่เพ็ญขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง แล้วก็เฮงๆ รวยๆ ช่วยลีโอขนเงินขนทองเข้าบ้านกันเยอะๆ ดีใจแทนจริงๆ ค่ะ ที่มีลูกชายเก่งขนาดนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายกันต่อไป สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแม่เพ็ญแม่น้องลีโอ ป้ากบสิรินาถ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม และเข้ามาให้กำลังใจน้องลีโออย่างสม่ำเสมอ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ